โอ้ครับพี่น้องอันนี้เพชรสังขาดครับอีพ่อละภาพส้มอันนี้คืออย่างบัดนี้
นี่ละ
โอ้เล็บคุดนี่
พ่อมาม้วนไว้นี่นี่ อันนี้อันเขามาจากอุดรนี่เขาเอามาจากอุดรนี่เหี่ยวแล้วพ่อเลยมาม้วนไว้
อันนี้แม่นมาต้นมันบัดนี่
อ่านี่ละนี่ละพ่อเด็ดมาซ่อมเบิ่ง
อ๋อได้เสย
อันอันม้วนอยู่นี่
อันนี้เด้ม้วนนี่แห้งๆนี่
อันนี้อันเขามาจากอุดร
เล็บคุดคือกัน
เออเขาไปเห็นมาไปเลยมันเหี่ยวแล้วบัดนี้พ่อเลยมาม้วนไม่ได้ตายเลยนี่
อืมเออเออ โอ้
เห็นไหม
อันนี้แม่นแน่สิแม่นแน่นะ
นี่แม่นเลย
เล็บคุดครับพี่น้องเล็บคุด
นี่ละ ซ้ำซ้ำไงอยู่
เออทำไง
คิดว่า
บ้านไร่ชายทุ่งครับพี่น้องหาชำหาเพาะครับบัดนี้
<laughs>
<laughs> หลังจากที่เฮาบ่ได้หาอยู่หากินเฮาก็หาชำหาเพาะ
ว่าหันหาย ว่าหันหาอยู่หากินอันนี้ก็อันนี้ก็อัน
หาชำหาเพาะนี่แม่นอันนี้เนี่ยอันนี้
เพชรสังฆาต
เพชรสังฆาตเพชรสังฆาตเพชรสังฆาตโอ้คือ
แก้ยัง
มันเป็นไม้น้ำบ่พ่อนี่
บ่มันเป็น
เด้โอ้เป็นสมุนไพร
เป็นสมุนไพร
สมุนไพรโอ
แก้
้
แก้ขั้นแก้ไข้นี่มันบ่
อืม
แก้ขั้น
โอ้อันนี้
เพชรสังฆาต
อันนี้ประดับไม่กล้วยไม้ประดับหรอกครับนี่บ่แม่นสมุนไพร
ไม่ประดับ
หลายครับมื้อนี้หาช่ำหาเพาะครับพี่น้องอันยังกะว่างเว้นการย่อสะดุ้งเด้อพี่น้องเด้อมาติดตามได้เรื่องต้นไม้พ่อเราก็ถนัดอีหลีนี่ครับพี่น้องหลายอย่างเดี๋ยวเอาเป็นว่า
หลายอย่างหลายแนวโอ้
<coughs> มื้อหน้ามื้อหลังสิพาพี่น้องเบิ่งหลายๆครับสมุนไพรแหน่ไม้ประดับแหน่ไม้แปลกๆไม้หายากครับอันนี้ก็บองเพชร
นี่นี่
หลายพันครับพี่น้องโอ้แต่ฝนตกแห้งเดี๋ยวอันนี้คืออะไร
เป็นเพชรกันกระบองเพชรด้วยกัน
ฮะ
กระบองเพชร
โอ้กระบองเพชรปานไอศครีมครับพี่น้อง
แบบ <laughs>
ปานหิมะครับพันหิมะบ่นี่
ท่านคิดตัดเอียงบ่
คริสตัลอ๋ออันนี้พันคริสตัล
มัน เป็นเป็นปกคลุมด้วยนี่เนาะ
ปานหิมะ
นี่ธรรมชาติของมัน
แต่ว่าบ่เป็นหนามเนาะนุ่มๆเนาะ
รูปเป็นน้ำเป็นนุ่มๆ
เอออันนี้บ่อันตรายครับพี่น้องเอาไว้ทั้งโต๊ะทั้งหยังได้ครับบ่บ่บ่มีหนามติ
นี่ค่ะวันนี้ อันนี้โบตันต้นเขาเป็นโบตัน
อ๋อโบตัน
นี่โบตัน
โบตันครับพี่น้องนี่
โบตันอันนี้โบตัน
สวยสวย
นี่
โบตันโอ
การช่ำก็หากิ่งไปปักเลยหากิ่งมาเสียบเลยนี่
้ มันซ้ำยากวะ เอาจริงตัวนี้
เออกิ่งแบบนี้แหละ
โอ้ครับ
กิ่งแบบนี้เราไปเสียบต้นนี่
อื
เอาแบบนี้ไปเสียบเล่นหรือเอาใบนี่
ม ว้ายเอาไป
ใบก็เสียบลงนี่นี่นี่เอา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 ใจจังนี่ไปเสียบลงเลยเสียบลงนี่นี่มีแต่ใบทั้งนั้น
โอ้ครับ อืม
เอาใบมาเสียบลงไปหัวใจทศกัณฐ์
เอาครับพี่น้องบาดนี้หลังจากที่เราเบิ่งวรรณคดีเรื่องขุดแล้วเรามาเบิ่งทศกัณฐ์มาเลยครับรามเกียรติ์แล้วครับอ๋อหัวใจทศกัณฐ์นะครับเพลง
นี่ หัวใจทศกัณฐ์ นี่มันสิเป็นรูปหัวใจเลย
ของพุ่มพวงดวงจันทร์เด้อหัวใจทศกัณฐ์ โอ้แต่ว่างาม
งามอยู่
เป็นคล้ายๆตระกูล นี่วะตระกูลไอ้พวกไอ้หางจระเข้บ่มันคือยังหนาๆคือกันเนาะอาจสิบ่แม่นดอกว่าพี่น้องอันนี้มันคล้ายๆมัน
จระเข้บ่แม่นบ่แม่นอันนี้มันคันภาษาอีสานเฮาเอิ้นต้นอ่าตีนกับแจ้ติ
แม่นบ่
แม่น
แต่มันมันคือบ่คล้ายๆกับกับแก่จีน
นี่แหละ กินกินกับแจ้บ่มันสิเป็นดอกเด้ดอกคล้ายๆกับตีนกับแจ้เด้
อ๋อดอกมันแต่ใบนี่ไม่ไม่เหมือนแน่เลย
อันนี้ใบ
บ่คือ
อันนี้ใบอันนี้ใบ
หัวใจทศกัณฐ์ครับพี่น้องอ่ะ
เออ
บ้านไร่ชายทุ่งหาชำหาเพาะครับอ่ะมาอันนี้คืออย่างครับ
อันนี้นี่นี่อันนี้มิกกี้เมาส์
โอ้มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์ว่าซั่นต้นไม้ต้น
โอ้ต้นไม้ดิสนีย์แลนด์ครับพี่น้องมิกกี้เมาส์ครับผม
มิกกี้เมาส์
โอ
เออ้
โอ้เป็นเป็นลำต้นเป็นลำต้นมันเป็น
โอ้หลายอย่างหลายแนวตัวอันนี้ก็ค่า
อันนี้คือ
ค้าขาย
อ๋อหมายถึงสรรพคุณ
เออเออไม่คนคนคนค้าขาย
ไม้มงคลไม้มงคล
ปลูกไม้มงคลไม้มงคล
มันซื้ออย่างไรครับที่พ่อบอกพี่น้องนะ
อ๋อต้นข่าว่าซั่น
ซื้ออย่าง อ๋อต้นข่า
ต้นต้นข่าบ้านบ้านเฮาเอิ้นข่าข่า
โอ้ครับต้นข่า คอควายสระอาไม่โทค้านะครับ
ข่านี่น่ะ
บ่แม่นข้อละข้างเด้อพี่น้องเด้ออันข้อละข้างนี่บ่มงคลละครับข่า
ข่า อันนี้เป็นไม้มงคลสำหรับ
อ๋อค้าขายค้าขายไม้ค้าขาย
ปลูกไว้ ค้าขาย ค้าขาย
ต้นข่ากะทิสกุลเดียวก็ข่าบ่พอมันจังได๋
บ่
เจ้จักแล้วเห็นมันอยู่ใกล้ๆข่าพุ่นอ๋อ
ข่านี่อัน ประโยชน์ของมันก็คือเอาลำมัน
ครับ
ไปจักสานเป็นกองเขากองหยัง
อ๋
ที่เขา
อที่ที่อ๋อที่ว่าค่าค่าอืมๆๆมันเป็นไม้สำหรับไปจักสานคล้ายๆ
นี่ ไปสานกองเขากองหยังข่า กองเขาข่าที่เขาเจ้าเอาไปจักสานแล้วก็ไปตากแห้งแล้วก็มาสานเป็น
คล้ายๆพวก คล้ายๆหวายคล้ายๆนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
คล้ายๆกับหวานนี่ไฟนี่
แม่นๆๆๆโอ
พอแห้ง้มาก
ต้นข่าครับพี่น้องต้นข่าอ่ะก็เป็นไม้มงคล
มีแต่สมุนไพรอยู่เนี่ยแถวนี้นี่ก็
สมุนไพรอันนี้ก็
นี่ก็สมุนไพรกัน
นี่ครับอะไรครับเนี่ยโอ
อันนี้ บีปลาคอปลาช่อนนะบีปลาช่อนเลย
้ ดีปลาช่อนครับผม
บีปลาคอบ้านห้องบ้านอีสาน
ดีปลาคอ แต่ว่าคนไทยเอิ้นดีปลาช่อนอ่ะ
อันโมนี่มีแต่มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นอันนี้หูเสียครับนี่กินกับลาบกับหยังนี่ได้
โอ้โอ้นี่เห็นหลายหลายอยู่น้ำข้างทาง
มีมีกินหอม
พี่น้องอาจจะเห็นหลายว่ามันกินได้บ่นี่กินได้ครับพี่น้องกินได้
หูเสีย กินได้นี่กินได้
เป็นยาน้ำ
เป็นยากินกับลาบเขายัง
หูเสือ หูเสือเนาะแต่ว่า
หูเสือเขากัน
มันคล้ายๆสาบเสือแต่มันบ่แม่นเป็นหูเสือ
ง่ายกับสาบเสือ
แต่สิบ่ฉิวดอกสาบเสือมันฉิวเด้สำหรับห้ามเลือด
อันนี้นี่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 บีปลาช่อนปลาคอนี่เพาะไว้เพาะไว้
อันนี้ก็ดีเพาะเพาะไว้คุณพ่อเพาะไว้เด้อผู้ใดพี่น้องสนใจเรื่องเทคนิคการเพาะก็
เพาะไว้ นะ กันเพาะกันช่ำ
เอ่อคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปบ้านไร่ชายทุ่ง
อยากได้ปลูกเป็นยานี่ครับเป็นยา
หาชำหาเพาะเด้อพี่น้องเด้อ
มันจะมีรสขมจักหน่อยรสขมออก
โอ้ขมเป็นยา
ขมแล้วก็
หวานเป็นลมขมเป็นยาพี่น้อง
อันนี้ก็เป็นเป็นฟ้าทะลายโจรครับนี่
อันนี้เด้นี่นี่นี่ โอ้อันนี้สมุนไพรครับ
เป็นป้าอยู่นี่ฟ้าทะลายโจรแก้เขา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 ว่าแก้โควิดนะ
ฟ้าทลายโจร ครับได้ได้อันนี้ได้อยู่แม่นครับ
แม่นบ่ โอ
เป็น้ ประเภทสมุนไพรครอบจักรวาลเนี่ยฟ้าทะลายโจรครับ
สมุนไพร ฟ้าทะลายโจร
แก้ไข้หวัด แก้ไข้
เออ ได้หมด
โตฮ้อนเจ็บคอ
ได้หมดครับ
ได้หมดนะครับลดไข้
อันนี้ก็แม่นบัวบกนี่
อันนี้ก็โอ
บัวบกบัวบกบ้านเฮาเด้นี่
้อันนี้ผักหนอกครับผักหนอกผักหนอกผักหนอก
ผักนอกบ้านเฮานี่ล่ะบัวบก
อันนี้ก็สมุนไพรครับแก้ช้ำใน
อ่า สมุนไพร มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นแหละอันนี้ก็เป็นขิงครับ
แก้อักเสบภายในครับผม อ๋อนี่ขิงครับขิง
ขิงใบขิงนี่สำหรับ
ครับผม
สำหรับใส่ ซุปหน่อไม้นี่ครับใบมัน
แม่นแม่นพริกหน่อไม้
อ่าขิงบ้าน
ใบขิง โอ้ขอทราบ
มีหลายอันหลายอย่างมีหลายแนว
หลายอย่างหลายอย่างเอา
อันนี้มัน หยังก่อนนี่ฮะ อัน
เอา
นี้หยังก่อนล่ะ
อย่างน้อยบัดเนาะ
เฮ้ยอินเดียอินเดียนี่แหละมันนี่ยังเพราะว่า จำชื่อไม่ได้ต้องถามในวัน
โอ้ ต้องแรงอินเดียบ่บ่แม่นเนาะ
บ่บ่แม่น
อินเดียคือสิมีต้องแรง
ไอ้ ทับทิมอินเดียหรืออิหยังนี่แหละ
เอาเอาบ่คันบ่มั่นใจก็อย่าเพิ่มพี่น้องเพิ่นสิสับสน
เนี่ย ก็ก็ยังว่านี่มันลองลองลองเข้าไปเบิ่งเด้อนี่ใน
ครับผม โอ
ใน Google ในหยังนี่ลองเข้าไปถามเบิ่งนี่เออ
้ อันนี้ลูกหลานเรามาฝากให้พ่อซ้ำอืม
เพราะว่าทับทิมอินเดียหรืออิหยังนี่นะครับ
ครับอินเดียโอ้ครับครับ
ลักษณะ หมากมัน
ครับผมเอ้ยคือบ่เห็นหนามเล็บคุด
โอ้น้ำ
ครับพี่น้องไม่ หายากไหม
นี่
แต่หนามมันใส่หนามมันสิเป็นลักษณะคือเล็บเล็บบ่
เฮ้ยน้ำเนี่ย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 
โอ
เห็นบ่เนี่ย
้
น้ำมันน่ะ
โอ้โอ้
กอ
โอ้เล็บคุดเล็บคุด
มันคือกอต้นไม้ต้นใดแม่นหมดน่ะ เป็นน้ำกอดิ
พอฮอดคนหมดเลยสิ โอ้ เล็บคุดครับพี่น้อง โอ้นี่นี่ครับลักษณะการเกาะ นี่ครับ เออเล็บคุดครับเล็บคุด
เนี่ย ลักษณะเล็บมัน
ลักษณะการเกาะ
เนี่ยเห็นบ่ จะมีน้ำกอ
แม่น
ไปตามหัวนี่
โอ้
ลักษณะ
อืมโอ้คืออีหลี
นี่
เล็บคุดเล็บคุด แต่ก็มีดอกก็งาม แต่ว่าบ่ทันมีดอก
ที่เป็นใบ ออกไอ้นั่นเป็นพัวออกมาแบบนี้เป็นพัวเป็นพวง
ใบอีตองมันสิเป็นพวงออกมาดอกมัน
เป็นพวงแล้วก็เป็นมี
โอ
มีหมากแหลมๆออก้มา
ผักอีตองผักอีตอง มันจะเป็นเขี้ยนี่ครับพี่น้องเบิ่งโลดนี่ นี่แม่นนี่นี่นี่ใบนี้ก็แม่นผักอีตองแต่มันบ่มี
อันนี้อันนี้บ่แม่นนี่นี่
เออเออนี่
อันนี้ดอกสีเกิน
นี่นี่นี่
นี่นี่ลักษณะ
คือผักตำนินยักษ์เนาะใบคือใบตำนิน ผักอีตองแต่งวดนี้นี่ก็อีตองครับพี่น้องนี่
ไอ้ท้อง
แต่มันบ่มีหมากให้เห็นซื่อๆฤดูนี่มันเนี่ยเป็นหมาก ถ้ามีเป็นหมากก็อาศัยกินน้ำหวานมัน ผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องมันแม่นบ่อีตองบ่
แม่น
แต่ว่า
มันแม่นบ่
พ่อว่าแม่นว่าซั่นพี่น้อง พ่อเพิ่นว่าแม่นก็สิแม่น อีต่องอีต่องว่าไทยเพิ่นเอิ้นหยังก็บ่ฮู้ครับ อ่าแต่อันนี้อีหุ่มครับอีรุมอีรุมนี่ครับมะรุม
อันนี้อีหุ่ม
ครับผมพี่น้องนี่มะรุมมะรุมนี่แหละ มะรุมอีต่องกับมะรุม
แต่ว่าเบิ่งลักษณะคล้ายกับมัน คล้ายกับร่างจืดปะ
เนาะ
เออ
ใช่
แม่น
ต้องเออเอาใบไปเดี๋ยวต้องไปถามยาย
ไปเทียบ
ถามยายกุล
เอาใบไปเทียบ
ยายกุลเราโอ้ยยายกุลเราก็บ่ฮู้อีกละ
ใบไปเทียบวะ เอาใบใบนั่นไปเทียบ
เอาใบอีตองไป มันสิหยาบหยาบ อีตองมันสิหยาบหยาบ โอ้ ใบอีตองครับพี่น้อง อีตอง อันนี้
โอ้ยมัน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 
อันเดียวกันบ่
มันตระกูลเดียวกันบ่เด้อคือยัง
อันหนึ่งหมื่น
อันนี้หมื่นเด้
อันหมื่นนี่หยาบ
อันนี้เป็นหยาบๆเด้
บ่แม่นครับคนละอย่างเลยนี่
อืม
อันนี้อันนี้อันเดียวกันนี่
มันเดียวกันนี่
แต่นั่นน่ะคนละอย่าง เออนั่นน่ะคนละอย่าง
อันนี้มันเป็น มีคนละอย่างนี่นี่ร่างจืดนี่
เออ
อืม
เอาไปเอาไปเอาไปไป
ร่างจืด
ไปอีโอ้อีตองครับพี่น้อง อีตอง
เบิ่งยากเว้ยใบอัน เอามันมาคือใบเบิ่งได้ติ้
โอ
ขนาดคนเข้าไปนี่ออกบ่ได้นี่
พี่น้องครับ นี่ เออหนามพี่น้องเอ้ย ยุพราชครับพี่น้องนี่ของแท้ครับ
เที่ยวหายานเขาเอิ้น
ยุพราชเอ้ยเขี้ยหมายานพี่น้องนี่
แต่ว่า
อันละ
ตามมันนั่นเอิ้นยุพราช
ยอดครับหนามเบิ้งรถพี่น้องหนาม หนามอยู่ปานนั่นเลย
เอา มือไปต้องกันนะมันยุบบ่ ปกติมันสิยุบยามมื้อแลงเด้
ยุบยุบยุบอ่ะ
ยุบบ่
ยุบ
นานละยุพราช นี่เขาเอิ้นยุพราชครับนี่ละ
อ๋ออันนี้เขาเรียกเรียกยุพราช
เอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไทยดีๆไทย
เออยุพราช นี่แหละครับยุพราชมันมันก็ บ่เป็นไมยราบเลยครับพี่น้อง เขาเรียกยุพราช
เอาไม่ยากนะนะเขาเอิ้น
เด้
เออ
ไมยราบ กลางไม่ใช่ไมยราบ ยักษ์ ปาด มันงามอยู่ครับพี่น้องเห็นงามภายนอกแต่ว่าซ่อน
เอานี่ เอาตัวนี้ไทย
ซ่อนไปด้วยความ อันตราย
เนาะ